กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับเก๋ผมกับ Ragnarok Origin นะครับวันนี้นะครับตัวเกมปล่อย patch ออกมาใหม่นะครับเป็น patch archemist นะครับแล้วก็มีคนถามมาเยอะมากนะครับว่าเอ้ยพี่มันมีระบบเฟืองแดงเข้ามานะครับมันมีระบบนั้นระบบนี้เข้ามานะครับพี่ผมควรทำอะไรยังไงครับพี่คือแบบอีเวนต์แม่งแบบปล่อยแบบจัดเต็มมากแบบดูดตังค์ชี้หายเลยครับพี่ยังไงดีนะฮะ เดี๋ยววันนี้แนะนำให้นะครับว่า patch เนี้ยนะครับคุณควรทำอะไรอะไรที่คุณไม่แบบไป เป็นแบบเป็นเหยื่อการตลาดเขานะฮะหรืออะไรที่แบบคุณต้องดองอะครับเพื่อคุณไปเก่งใน patch หน้า patch นี้คือแบบเหมือนแม่งแค่ปล่อยออกมาหลอกอะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปฮะ อย่างแรกเลยนะครับที่คุณต้องทำความเข้าใจและยอมรับมันก่อนเลยนะครับอีเวนท์ที่คุณควรหลบไปให้ไกลเลยนะครับคืออีเวนต์นี้นะครับไออีเวนต์อะไรทั้งหลายแหละนะครับที่แบบมีการสุ่มเนี่ยเพื่อได้เฟืองนะครับคือบางคนแบบอยากได้เฟืองแดงครับพี่ก็สุ่มไปหกร้อยกว่าครับเพราะพี่อยากรู้ว่าเฟืองมันบล็อกอะไรบ้างหรือเปล่าหรือมันปล่อยมาครบเต็มสูบขนาดไหนอะไรยังไงนะครับอย่างนั้นเนี่ยถามว่าสุ่มมาไหมพี่ก็ไปสุ่มมาครับคือจริงๆเนี่ยพี่ได้ประมาณหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับแต่พี่รวมร่างไปแล้วครับเพื่อแบบดูว่ามันได้แบบอะไรที่มันดี rate มันดียังไงอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับตอนเนี้ยเฟืองนะครับเฟืองนะครับแบบถ้าสมมุตินะถ้าเราไปรวมร่างมันเนี่ยนะครับ นะคือมันก็จะแบบทุกอย่างเป็นที่เลเวลสิบของมันหมดโอเคครับถูกต้องตามหลักการทั้งหมดครับ stat ทุกอย่างของเฟืองแดงปล่อยออกมาครบแบบเต็มสูบครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ เฟืองแดงเนี่ยนะครับถ้าคุณได้เป็นแบบน้ำหนักเจ็ดมาแบบนี้นะเป็นเจ็ดแบบนี้มานะแล้วในขณะที่ตอนนี้ตัวละครคุณมีแค่สิบห้าครับต่อให้คุณมีบ้านกิลมีอะไรก็แล้วแต่คุณไปดึงเข้ามาได้อีกประมาณแบบสองเป็นสิบเจ็ดถูกปะ มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับคือพูดง่ายๆว่าไอ้เฟืองแดงเนี่ยมันดันข้าม patch เข้ามาครับมันดันเร็วเกินไปนะครับคือเข้าใจแหละนะฮะหิวเงินแหละดูออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคุณได้เฟืองแดงมาครับ แล้วไม่ใช่เฟืองแดงน้ำหนักห้าครับอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ได้เฟืองแดงมาอย่างเงี้ยคำถามคือไม่ได้ใช้ครับถ้าคุณใส่ไปเจ็ดนะคุณเหลืออีกแปดคุณใส่อะไรอ่ะคุณมาใส่เฟืองแดงใส่เฟืองแบบเฟืองแบบนี้นะอ่ะลดห้าใช่ป่ะเป็นสิบสองครับ อันนี้คุณต้องไปใส่แบบเป็นเฟืองสีฟ้านะ น้ำหนักสามครับซึ่ง บางคนก็รู้สึกว่ามันไม่ได้คุ้มครับแล้วอย่างเงี้ยถ้าเฟืองแดงเนี่ยนะครับ stat เนี่ยมันจะเท่ากับเฟืองทองสองอันแบบนี้นะครับซึ่งความเก่งถามว่าเก่งขึ้นเยอะไหมตอบตรงๆตรงนี้นะครับเฟืองแดงนะครับไม่ได้ทำให้คุณเก่งไปมากกว่าเฟืองทองอะไรขนาดนั้นเลยครับไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยครับเพิ่ม damage กันแค่ไม่เท่าไหร่ครับ ยกเว้นนะฮะคุณเล่นอาชีพ assassin คุณเล่นอาชีพ wizard ครับที่มันจำเป็นต้องใช้ skill ที่อยู่ในเฟืองแดงจริงๆครับเช่นถ้าคุณเล่น assassin นะมันจะมีเฟืองที่แบบเป็นกิมทูธอะอันไหนวะอันนี้ปะวะหาก่อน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  อยู่ไหนวะนี่นี้ป่ะ Phantom Dance อ่ะนี่นะครับ คือเวลาคุณอยู่ใน Grim Tooth อะนะครับ คุณแบบจิ้มจากไม่ต้อง hiding ก็ได้ แล้วมันเข้า hiding ให้เลย แล้ว Grim Tooth กิจอีคอลแบบเนี้ยถ้าคุณจะเล่นสายกิมคุณต้องมีอ่ะอย่างเงี้ยคุณเปิดหาเลยครับ คุณรวมเลยครับ คุณทวินเลยครับ เพราะนี่คือเฟืองที่สาย Grim Tooth ต้องมีครับ แต่สมมุติถ้าคุณไปเล่นแบบสาย Soul Break เงี้ย ดูนะสาย Soul Break มีเฟืองอะไรที่คุณต้องใช้บ้างอ่ะกดรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กดรวมกดรวมกดรวม กดรวมไปนะฮะ กดแดงรวม กดโป้ง มีอะไรที่คุณต้องใช้บ้างอะ Muscle Block ไหมนะฮะ แบบลดลงไหมนะฮะ After Shock ไหมตีคีไหม Overload ไหมแรงขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Mana Length Boost ไหมนะฮะ หรืออะไรแบบเนี้ยคือแบบมันไม่มีประโยชน์ครับ คือมันไม่มีประโยชน์จริงๆครับ หรือคุณจะมาใช้ Out of Mind ไหมนี่ครับ เนี่ยจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบ ครับ คือเข้าใจว่าตัวหารน้อยก็เพิ่มขึ้นถูกป่ะ อันนี้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ครับ ต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์คุณต้องเปย์ขนาดนั้นไหมนะฮะ อันนี้คือแบบมันไม่คุ้มจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแนะนำเลยครับ เฟืองเฟืองแดงนะครับ คุณอย่าเพิ่งไปหลงกลเขานะครับ เดี๋ยวหลังๆเฟืองแดงนี่แบบหากันแบบ เดี๋ยวจะเหมือนเฟืองทองสมัยเนี้ย เออ คือแบบหนักหกไม่ใช้อ่ะ ต้องหนักห้าเท่านั้นน่ะ อะไรแบบเนี้ย ออฟไม่ตรงก็ไม่ใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะเป็นแบบนั้นเลยครับ แล้วแผ่นเนี้ยคือของรีก็ยังไม่มานะครับ ของต่ออายุก็ยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าหนีมันไปให้ไกลก่อนนะครับ คุณอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปทำอะไรกับมันในทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเฟืองแดงมองข้ามครับ อีเวนต์ทุกอย่างเฟืองข้ามครับ แต่ถ้าใครอยากได้เฟืองทองมาใช้นะครับ แนะนำเลยนะครับ อันนี้ดีจริงนะครับ พี่เปิดไปสิบนะครับ ได้เฟืองทองมาหก คือโหดร้ายมากนะครับ คือคุณหาเฟืองทองได้ง่ายๆจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น patch นี้ถ้าจะทำนะครับ เฟืองแดงคุณหลบเลยครับ อีเวนต์อะไรก็ตามที่เป็นเฟืองแดงคุณหลบออกไปครับ เสียดายตังค์เปลืองตังค์ครับ เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นฮะนะครับ แต่ถ้าอยากได้เฟืองทองมาเปิดตรงนี้ครับ แล้วคุณบิวเฟืองทองนะครับสองสล็อตแบบนั้นน่ะ รีครับ รีหา รีหา รีหาแบบเนี้ยดีกว่าเยอะครับ จบไปสำหรับเฟืองนะครับ คราวนี้มาดูต่อครับ patch นี้สิ่งที่เปิดออกมาใหม่ให้คุณอีกนะครับ คุณกด point เข้าไปนะครับ คุณกดนี่นะครับ กด illustration ครับ คุณจะเห็นมีการ์ดนี้โผล่ขึ้นมาครับ ใบนี้คำถามคือดียังไงนี่ฮะ ใบนี้คือใบแบบที่เทพที่สุดในการ์ดบอสนะครับ คือตอนเล่นเซิร์ฟนอกนะ ใบเนี้ยเป็นการ์ดที่แบบดีที่สุดของสายตีครับ คำถามคือดียังไงครับ บอกพี่แม่งแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่โอกาสจะ double นะพี่แม่งแม่งดียังไงวะพี่ มันแจ่มยังไงวะนี่ครับ เอาตามตรงนะครับสำหรับคนที่เล่นสายตีนะครับ คุณเห็น สามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็จริงนะครับ แต่สมมุติถ้าคุณใส่สองใบนะ เขาย้ำนะ ถ้าคุณใส่ได้สองใบนะ คุณใส่ได้สองใบโอกาสจะไม่ใช่เป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสครับ คุณต้องคำนวณแบบวิชาที่คุณเรียนมาตอนม สี่ครับ ถ้าคุณจำได้เรื่องเซตนะครับ ที่แบบแม่งจะมีวงกลมสองวงซ้อนทับกันนะครับ แล้วแบบตรงกลางคือโอกาสที่แม่งจะเกิดพร้อมกันสองอัน แล้วขวาซ้ายคือโอกาสที่มันจะเกิดอันเดียวครับ ถูกต้องครับ การ์ดใบนี้โอกาสถ้าคุณใส่สองใบ มีโอกาสที่ damage แม่งจะคูณสี่ครับ ใบแรกคูณสอง ใบที่สองคูณสี่นะครับ ถ้าคุณใส่สามใบครับสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดครับ โอกาสที่ damage จะคูณแปดครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเขาจะใส่การ์ดแบบพวกโอบารอนเข้าไปครับ มันจะมีโอกาสที่แบบคูณเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นตอนที่พวกพี่เล่นกันนะครับ ใส่ใบเนี้ยสี่ใบครับ ใส่สี่ใบเลยครับ แบบแล้ว damage แบบมันจะเบิ้ลแบบเบิ้ลแบบเร็วมาก แรงมาก และรีด damage ได้ดีมากนะครับ คราวนี้คำถามคือพี่แล้วแบบมันแรงกว่าเยอะน้อยมากขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ คำนวณให้เลยครับ คำนวณให้เลยครับ คือไม่ต้องไปนั่งคำนวณเองครับ อันนี้ง่ายฮะ คุณไม่ต้อง take ln take diff take integrate หาจุดสูงสุดจุดต่ำสุดอะไร ไม่ต้องจุดเปลี่ยนโค้งไม่ต้องฮะ อันนี้คิดง่ายครับ เอาง่ายๆ แบบตัวเลขกลมๆ แบบ rule of thumb เลยนะฮะหนึ่งใบเพิ่ม damage ให้คุณ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ damage คุณจะรีดเพิ่มขึ้นมาได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูเองนะว่ามันคุ้มค่าคุณหรือเปล่านะครับ แต่อย่างบางอาชีพที่แบบอย่างเช่น snipe เงี้ยที่แบบถ้าเป็นเบิ้ลแล้วนกออกอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มัน buff นกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณตัดสินใจเองนะ อันนี้ตัดสินใจเองนะ พูดจริงๆนะ ตัดสินใจเองนะ คุณไปคำนวณดูว่าการ์ดใบนั้นนะมันทำ damage ให้คุณได้มาก หกเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติไม่ได้คุณใช้การ์ดใบนี้ดีกว่านะครับ วิธีการเช็คง่ายๆเลยคุณลองถอดการ์ดไอ้ใบนั้นออกอะแล้วลองเทียบดูครับว่า damage มันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้ามันหายต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าคุณมาใช้การ์ดใบนี้ดีกว่าครับ test test อ่ะยกตัวอย่างนะ อย่างอันเนี้ยอ่ะพี่ใช้โซเดสถูกปะถ้าพี่อยากรู้ว่าแบบใบนั้นดีกว่าหรือเปล่าแต่โซเดสไม่ติดนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ พี่ก็จะถอดการ์ดที่เครื่องประดับออกครับ พี่ก็จะถอดการ์ดไอ้ใบเนี้ยออก แล้วพี่ก็ดูว่า damage มันหายไปเท่าไหร่ แค่นั้นครับ นี่คือหลักการง่ายๆเลยครับ ถ้ามันต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ คุณก็มาใช้การ์ดโอบารอนซะนะครับ เก็บนะครับ ล่าบอสตอนนี้ล่าง่ายมากครับ เก็บแล้วมาหาครับ ใบแม่งโหดจริงครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบดีที่สุดในบรรดาการ์ดบอสปลอมแล้วครับนะฮะ อันนี้คำนวณเองนะ แต่อาชีพไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง snipe นกตอนนี้ที่บอกไปแล้ว buff มาคุณต้องคำนวณแบบมี buff เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไปถอดลองครับ แล้วคุณลองดูว่ามัน work ไม่ work อะไรยังไงก่อนตัดสินใจครับ ไปลองดูครับ คราวนี้มาดูบ้างครับ แล้วสิ่งของอะไรที่คุณต้องดองเพื่อ patch หน้าครับ ดองเพื่อ patch หน้านะฮะ อันนี้ย้ำเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องดองเพื่อ patch หน้านะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ กล่อง rune อาชีพครับ กับแบบกล่องสุ่ม rune พวกนี้นะครับ ดองได้ดองครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะมาซื้อครับ คุณกดตรงนี้ คุณกดตรงนี้ครับ คุณกดตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณดองได้ครับ แนะนำว่าดองนะครับ ม่วงด้วยครับ ดองได้ดองครับ patch หน้านะครับสำหรับ patch หน้านะครับ rune ที่เป็นเกี่ยวข้องกับสายอาชีพนะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับ rune ที่เป็นเกี่ยวข้องกับสายอาชีพทั้งหลายแหละเนี่ยนะครับ จะเปิดขึ้นมาใหม่ให้คุณอีกครับ rune เรียกว่า gen สองได้เลยครับ มันดีกว่าแบบ rune gen หนึ่งทุกอย่างครับ ดีกว่าเยอะมากๆนะครับ โคตรจะดีนะฮะ โดยเฉพาะ rune ของ sniper นะครับ คือไม่เอาของแบบจีนมาให้ดูนะ ยังไงคุณก็ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นทำเป็น list แปลให้เลยครับนี่ครับ คุณดูนะ ถ้าเป็นของ sniper นะครับ พูดง่ายๆอ่ะนะครับ คือมันจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ที่คุณจะ auto cast ยิงธนู หก ดอกครับ ที่ทำ damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณป่ะมันคืออะไร มันคือ double ฮะ คือพูดง่ายๆว่า snipe อ่ะแม่งมี double ติดตัวครับ patch หน้า snipe จะ โอ พี มากๆครับ ด้วย rune ครับ มันจะมี double ติดตัวแถมออกมานะครับ อีกหนึ่งอาชีพที่จะกลับขึ้นมานะครับ ได้ลืมตาอ้าปากบ้างเล็กน้อยนะครับ นั่นคืออาชีพ Knight นะครับ Knight เนี่ยนะครับ หลังจากที่คุณใช้ skill Frenzy แล้วนะครับ มันจะมีแบบ skill Spiral Pierce นะครับ ที่จะทำ damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแบบ เอ โอ อี นะครับ ซึ่งมันจะทำให้แบบลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ คือคุณจะฟาร์มง่ายขึ้นครับ แต่ถามว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แรงไหมนะครับ ก็ก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แต่มันได้สามฮิตไง หลังจากคุณใช้ Frenzy นึกออกปะมันก็ดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ส่วนแบบไอ้ rune ที่แบบขยะเลยนะ แบบขยะจริงจังที่แบบเออคุณไม่ต้องดองก็ได้ครับ แต่แน่นอนเอาไปเปิด stat นะครับ ก็จะมีของพวก wizard นะครับที่แบบเป็น skill ของ Frost Nova นะครับ หรือว่าจะเป็นของแบบ บี เอส นะฮะที่พี่บอกแล้วว่าอาชีพนี้มันไม่ได้ไปต่อนะฮะ คือ skill มันแบบเป็นของ Rolling Cutter หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ คือแบบมันไม่ค่อยได้อะเออนะฮะ มันไม่ค่อยได้นะครับ หรือจะเป็นของ Assassin นะครับที่แบบเออมี buff ไปเรื่อยๆนะฮะ ทุกๆ สิบห้า วินะครับ ก็แบบจะตี Ignore ได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ ห้า วิด้วยนะครับ Assassin ปัญหาไม่ใช่ค่า Ignore ครับ Assassin คือมันมี Ignore ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น rune มันแบบไม่ค่อยมีประโยชน์อะแต่ถามว่าดีไหมนะครับ ดีไหมนะฮะ ก็ยังดีกว่าใส่ rune เนี่ย ใส่ rune ตั้งต้นของมันนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณลองดูแล้วกันนะครับ คือมันแล้วแต่คนแล้วแต่นะครับ แต่แนะนำนะฮะว่าคุณดองเก็บไว้ได้เลยครับ ดีกว่าเยอะครับ สิ่งถัดมาที่เตรียมนะครับ กด wishing ครับ เห็นแต้มพวกนี้ไหม แต้ม redeem อะไรทั้งหลายแหละนะฮะ ไอ้พวกเนี้ยนะครับ เก็บไว้นะครับ patch หน้านะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับ หมวกมันจะเริ่มดันหมวกที่เป็นสองรูเข้ามาแล้วนะครับ ฉะนั้นพอหมวกเป็นสองรูครับ ไอ้หมวกเก่าๆพวกนี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ใช้ครับ มันจะไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ คุณจะต้องแบบไปใช้อย่างอื่นที่แบบมันแบบบังคับคุณซื้ออ่ะ เออ เอาเป็นว่าไม่ขอพูดแล้วกันนะนะครับ แต่เดี๋ยวคุณจะโดนบังคับซื้อแน่นอนครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำครับ เก็บเก็บไว้ครับ แล้วเอาไปแลกนะครับ เอาไปแลกครับ หมวกสองรูมาคุณใส่การ์ดได้สองใบนะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บบางคนก็จะถามทันทีพี่แล้วการ์ดอีกใบกูจะดึงอะไรนะฮะ การ์ดบนหัวมันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับนะครับ คุณใช้อะไรตอนนี้ดึงแบบนั้นมาใช้ได้เลยครับ อย่างพี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ตอนเนี้ยนะ มันเปลี่ยนระบบการ์ดมาถูกปะของพี่อะโชคดีครับ พี่เป็นหนูม่วงนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะดึงหนูม่วงเก็บไว้เรื่อยๆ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 นะครับ patch หน้าปล่อยมาพี่ก็จะมีหนูม่วงสามดาวใช้ เพราะตอนเนี้ยมันดึงได้ครั้งละอันแล้วถูกปะและแม่งก็ไปเสี่ยงดวงดึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันครับ ว่าคุณจะดองคุณจะทำหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แนะนำนะส่วนตัวนะ ดองเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เฟืองแดงไม่ต้องสนใจครับ ปล่อยผ่านเลยครับ คุณปล่อยข้ามเลยครับ มันดันข้าม patch มาครับ patch ไม่ใช่ patch ของเขาครับ คุณปล่อยรออีกไม่นานครับ เดี๋ยวมันจะเกลื่อนนะครับ อย่างที่สองนะครับ ลองไป test damage ดูนะครับ ตัวคุณการ์ดในประดับครับ มันดัน damage คุณได้ขึ้นสูงกว่า หกเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ ถ้ามันได้ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ต่อใบนะ เน้นว่าต่อใบนะ คุณไปใช้การ์ดบอสครับ ไปใช้ mini boss นะครับ ไปใช้ตัวนี้นะครับ ไปใช้ตัวแบบโอบารอนเก็บ แล้วก็เอามาแลกครับ ดีกว่าเยอะครับ รีด damage ได้ดีกว่านะครับ อย่างที่สองนะครับ ดองนะฮะ อันนั้นมาคือดองเลยนะครับ พวก rune พวกนี้นะครับ รอ rune อาชีพนะครับ รอ rune อาชีพ patch หน้านะครับ เดี๋ยวเข้ามานะครับ รับรองว่าเก่งขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ ยกเว้นแอดและวิสาดนะครับ คือแม่งจะเป็นลูกเมียน้อยอยู่แล้วนะฮะทุกวันนี้คือมึงไม่ buff อะไรเลยใช่ไหมนะฮะ ยิ่งวิสาดนี่คือแบบ เออ อย่าไปพูดนะฮะ คือเจาะเกาะก็จริงแต่มึง buff อาชีพอื่นไม่ buff วิสาดนะครับอันนี้อย่าไปพูดนะฮะ แล้วจากนั้นนะครับ ดองที่แรกนะครับ คุณดองที่แรก wishing ตรงนี้ไว้นะครับ เอาไว้แลกหมวกสองรูครับ หลักๆมีแค่นี้ครับ ที่คุณจะต้องทำตัดสินใจและลองดู patch นี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ